เพราะเรากำลังมีงานศิลปะนะครับระดับโลกเลยนะพี่เก๋
ถูกต้องเลย
โลกศิลปะนะครับจากเชียงรายนะครับสู่สากลนะครับ ปีบริหาร 2566 ถึง 2567
ค่ะซึ่ง
สังคมด้วยครับก็สามารถติดต่อได้นะครับ
ครับผม สะอาดปัญญาดีครับสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย เขตอำเภอเมืองเชียงรายครับเขต 4เขต 4ก็ประกอบไปด้วยตำบลพระอ้อนชัยแม่กรห้วยชมพูและสันทรายอีก5หมู่บ้านครับท่านครับ ผม เป็นสมาชิกของ ชมรม สโมสร ฝึกพูดมา นานแล้วนะครับแต่ ผมจะพูดตอนที่ว่างๆให้พิธีกรเขาจัด ให้นะครับ เรื่องเทคนิค ในการ มาเทคนิคในการพูดดีกว่าเพราะว่าเรา
ที่ของเราก็ได้เดินทางมาถึงแล้ววันนี้
ค่ะ
ดิฉันเขาไปเป็นอยู่วัฒนธรรม
เราได้รับเกียรติจาก ท่านพิสันจันทร์ศิลป์นะครับท่านเป็นวัฒนธรรมจังหวัดเชียงรายครับ
ค่ะท่านได้เดินทางมาถึงแล้วนะคะ
น้องผมคนหนึ่งอีกคนหนึ่งนะไปอยู่สำนักพระพุทธศาสนา
ก็ยินดีต้อน
3ครับ action ครับ
นี่ ดูเอ๋ตัวเอง เป็นหนัง เป็นสมาชิกอะเอ๊ะนี่หูจักเหรอลายเซ็นฝรั่งเหรอ
เออ ลายเซ็นไทยผมเห็น
อ๋อก็เหมือนว่า หัวกับเมืองคนนี้
ห้องรับรองก่อนครับ
มาต้องออกเลยกันไป
ไปไหนเลยครับ
อันนี้เปิ้นจมนะเปิ้นชม 1 2 3 1 2 3
เรื่องพอเด้อ โอ้ มาเลยกันเนี่ยโอ้ แบบไล่เงาอ่ะพวกไปเลย นักอู้ไปเลย ผมเป็นนักอู้ไปเลยมันมีมาตรฐานมีห้างตั้งไหนสักอย่าง เชลซีสกูปอาร์ตต้องสอบ แต่ผมนี่สุดยอดของนักวางแผนนักจิตวิทยา ผมเอานะ หมูเขามอบช่อดอกไม้ครับ
เดี๋ยวเนอะการเฉลิมชัยยิ้มตรงที่ตัวเนอะ น้อยน้อย
ครับและในช่วงนี้ขอท่านที่จะเป็น ประธานในพิธีมอบวุฒิบัตรนะครับให้กับผู้ผ่านการอบรม
พัฒนาการพูด พัฒนาความคิด เพื่อชีวิต ประจำปีบริหาร 2566 ถึง 2500
กล้องอื่นครับ เดินหน้าขึ้นมาหน่อยครับขึ้นมาอีกครับ กล้องครับ พร้อมนะครับ1 2 3เรียบร้อยครับ พร้อมนะครับกล้องครับ1 2 3อีกครั้งนะครับ1 2 3ครับอีกครั้งนะครับ1 2 3
วันนี้เราได้เห็นตัวอย่างที่สุดยอดนะครับคือท่านอาจารย์เฉลิมชัยทุกคนก็ปลาบปลื้มแล้วก็ได้ เห็นชีวิตของท่าน การพูดมาจากชีวิต
ยกสโมสรฝึกการพูดเชียงรายคนแรกสองก็ถือว่าเป็น บุคลากรที่สำคัญนะครับ
มาถึงเวลาระทึกใจที่ทุกท่านรอคอยแล้ว วันนี้นอกจากที่เรา เวลาที่อยู่ในสโมสรนะคะ เรามีการฝึกการพูดทั้งแบบเตรียมตัว และที่สำคัญที่สุดที่เราให้ความสนใจและความสำคัญมากๆ ก็คือการฝึกการพูดแบบฉับพลัน
ท่านพิธีกร คณะกรรมการ และสมาชิกทุกสโมสรค่ะ
ทุกวันนี้เราก็ยังต้องเรียน การเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุด การเรียนรู้คือการที่เราเพิ่มพูนปัญญาให้กับตัวเอง
ค่ะ เราเกิดมาทุกคนนะคะล้วนอยากจะมีการเปลี่ยนแปลงและเติบโตในชีวิต
เป็นคำถาม ที่ตอบได้ง่ายในความรู้สึกของผมเพราะอะไรรู้ไหมครับ ผมเจอเรื่องนี้อยู่บ่อยมาก มีคำพูด หรือมีคำคนที่เขาพูดถึงเราเนี่ย
ดิฉันน่าจะเป็นดอกหญ้าค่ะ
นั้นสุดยอดจริงๆดิฉันดีใจมากที่ไม่ได้เป็นกรรมการตัดสินนะคะ เพราะว่า ตอนนี้ขอเวลาให้กรรมการดูว่าในความรู้สึกของท่านนั้นการประกวดในวันนี้นะ
วิจารณ์ จริงๆท่านก็ฟังทุกคนพร้อมๆกับผม
เพราะว่ากรรมการบอกว่าปวดเสียนเวียนเกล้า ฝีปากของขุนพลแต่ละที่นั้นยอดเยี่ยมเฉียดฉิวกันมากค่ะ
หนึ่งสองสาม
ครับสวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เด่นศักดิ์ สุริยะนะครับในนามผู้ก่อตั้งสโมสรฝึกการพูดเชียงรายครับ วันนี้รู้สึกภูมิใจดีใจมากเลยครับมีเพื่อนสมาชิกต่างสโมสรมาทั่วภาคเหนือแล้วก็มีท่านผู้มีเกียรติที่จังหวัดเชียงรายนะครับมาเป็นกำลังใจมางานฉลองครบรอบ 27 ปีสโมสรฝึกการพูดเชียงรายนะวันนี้โชคดีเราได้ฟังอาจารย์เฉลิมชัยได้บรรยายสุดยอดมากนะครับให้หลักการพูดที่ดีมากเลยก็การพูดที่ออกมาจากใจนะครับถ้าอย่างไรแล้วขอเชิญชวนนะฮะถ้าท่านใดพอมีเวลาว่างแล้วก็อยู่จังหวัดเชียงรายขอเชิญมาสมัครเป็นสมาชิกกับเรานะครับ เราทำเพื่อสังคมแล้วเรามีการฝึกการพูดทุกวันอาทิตย์เวลาบ่าย 2เป็นต้นไป นะครับถ้าสนใจก็ติดต่อกันภายหลังนะครับแล้วก็มาเป็นสมาชิกร่วมกับเรานะครับพัฒนาการพูดพัฒนาความคิดเพื่อชีวิตที่ดีกว่าครับผม หมายเลขโทร 0869114878 ครับ สโมสรฝึกการพูดจังหวัดเชียงรายของเรานะครับได้ดำเนินกิจกรรมอย่างต่อเนื่องยาวนานมาตั้งแต่วันเริ่มต้นก่อตั้งสโมสรของเราวันที่ 29 กันยายน พุทธศักราช 2539 นะครับแล้วเราก็มีการพัฒนาเติบโตมาทุกๆปีมีนายกสโมสรคนใหม่ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันเป็นผู้บริหารนะครับจนถึงปัจจุบันนี้ 27 ปีนะครับผ่านไปแล้วเรามีสมาชิกที่สำเร็จการศึกษากับเรานะครับหลักสูตรต่างๆเนี่ยประมาณ1,000 กว่าคนนะฮะที่ออกไปรับใช้สังคม นะครับอย่างไรขอเชิญชวนมาเป็นสมาชิกกับเรานะครับ 0869114878 ครับสวัสดีครับ